ล่าราณีแจกโมเมนต์รักโลก แฟนๆลุ้นอยากเห็นหน้าพี่วิล ทริปออสเตรเลียยังไม่ทันจะจาง แต่ความหวานของเบลล่าราณีกับนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อวิลชวิณนั้นก็ยังทำให้แฟนๆจับตาไม่ละสายตา หลังจากที่ก่อนหน้านี้เบลล่านั้นแอบสาดโมเมนต์หวานผ่านทางเงาทำให้หลายคนนั้นกรี๊ดกันทั้งโซเชียล ล่าสุดเจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์รูปเซตใหม่พร้อมแคปชั่นดูสัตว์ชาม พร้อมจุดโฟกัสดันไปอยู่ที่แขนขาวๆของหนุ่มวิลชวิณที่โผล่มาแบบกรุบๆ ท่ามกลางแฟนๆที่บอกว่าน่ารักคู่รักรักโลก เมื่อวานเห็นแค่เงาวันนี้เห็นแขนละ มาลุ้นกันต่อว่าจะเห็นหน้าเมื่อไหร่ อืม น่ารักจังเลยค่ะ เรามารอลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าจะได้เห็นภาพคู่เมื่อไหร่ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ